พี่รอในกลุ่มแล้วจ้าเจอกันในกลุ่มนะครับผมคืนนี้เจอกันในกลุ่มนะครับผมเอ้ย มืออื่นมืออื่นเจอกันในกลุ่มนะครับผมมืออื่นเด้อ บัตรกลุ่มปิดราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทรับชมไลฟ์สดในวันพรุ่งนี้นะครับผมมานะครับผมมานะ เวทีเลิศมากน้องเบิร์ดใช่ครับผมเวทีเวทีใหญ่แห้งพี่น้อง บัตรละร้อยบ่ครับบ่แน่ใจให้กันครับผมว่าบัตรจักบาทครับผมเพิ่นบ่ให้ติดป้ายครับตอนนี้ สวัสดีครับน้องเบิร์ดแชร์ให้เราครับขอบคุณนะครับผม ตอนนี้กำลังเช็คระบบเสียงพี่น้อง กำลังเช็คระบบเสียงนะครับ สาดเตรียมนาห้านแล้วพี่น้อง สาดเตรียมนาห้านแล้วพี่น้องพุ่นนะ มาเด้อพี่น้องเด้อฝ่ามาครับผมมาปูสาดปูเสื้อก่อนผู้เราที่เบิ้งในสดนี้เนี่ยครับผมเอาสาดเอาเสื้อออกมาปูเด้อเมื่อแรงอาจจะวิ่งหมองนางก็ได้พี่น้อง รีบๆมานะครับผมพี่น้องมาเจอกันเด้อบุญพเวทฟังเทศมหาชาตินะครับผมบ้านหนองยางตำบลหัวขวางอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับผมตอนนี้บัตรหน้างานเบาเบอร์เบอร์ในใจว่าเพิ่นเพิ่นขายจักบาทพี่น้องเพิ่นเก็บจักบาทพี่น้องเป็นงานเจ้าภาพนะครับผมเป็นงานเจ้าภาพที่เพิ่นเอามาเก็บบัตรเองพี่น้องเป็นน่าจะเป็นบัตรการกุศลร่วมทำบุญกับทางวัดวาอารามนะครับผมบุญพเวทฟังเทศมหาชาติมาเด้อพี่น้องมาเจอกันเด้อ มาเจอกันนะครับผมบักลาวันนี้สามสิบมา บุรีแมนบอ แม่นบ่ครับผมบ้าวเบิร์ดกับบ้านเบิ่งตารางงานอยู่พี่น้องบ้าวเบิร์ดจำเอาแต่ละมือพี่น้อง แต่ขนาดจำเอามือเดียวก็ยังลืมอยู่พี่น้อง นะครับผมพรุ่งพรุ่งนี้อยู่ที่อุบลแล้วก็วันนี้อยู่ที่อ่าโกสุมเนี่ยนะครับพี่น้อง บ่รู้ว่าสามสิบเดือนอยู่ไสพี่น้องแม่นบ่ครับผม สามสิบเดือนอยู่ไสพี่น้อง แอดมินก็ลงหน้าลงหลังพี่น้องงานเฮาหลายหลายพี่น้องก็สิทำจักสิทำงานใดก่อนพี่น้อง งานเยอะมากพี่น้อง คิวงานเดือนหน้าพี่น้อง วันที่เจ็ดมีงานแล้วนะครับผมตอนแรกว่าวันที่เดือนนี้ว่าหลุดมาวันที่ยี่สิบเก้าโอ้วันที่ยี่สิบเก้าเขาได้พักแล้วซะ จังไหนจะว่ามีมีงานเขามาวันที่ยี่สิบเก้าพี่น้องเป็นงานบุญนะครับผมบุญอยู่ที่บ้านนะครับผมบ้านเฮาแหละพี่น้องบ้านคอเฮาพี่น้อง มีหัวรถแห่มีหัวหมอลำเสียงหัวพี่น้องโอ้แต่สออนไลน์พี่น้อง แล้วก็เดือนหน้าวันที่เจ็ดมีงานนะครับผมวันที่เจ็ดเดือนหน้าก็ มีงานตอนแรกว่าพากันดีใจว่าโอ้พอดีละเขาสิได้พักอีกแล้วสั่น สรุปมีงานเขามาเลยพี่น้องวันที่เจ็ดนะครับผมเดือนหน้า เข้าบ้านอีหลีวันที่สิบเจ็ด สิบแปดพี่น้องสิบเจ็ด สิบแปดนะครับผมงานไหลเสียงวิหคนะครับผมงานไหลเสียงวิหคพี่น้องเด้อ มามาร่วมบุญกันพี่น้องมาม่วนมาซื้อน้ำกันนะครับผมชมคอนเสิร์ตตั๊กแตนชลดานะครับผม บอสนกกับบอสนุนะครับผม จัดงานวันไหลให้ลูกหลานให้ลูกๆหมอลำเสียงหกครอบครัวหมอลำเสียงหกนะครับผมจัดย้อนหลังขึ้นจังปีกายแล้วพี่น้อง เหมือนกับปีที่แล้วนะครับผมจัดไหลวันที่สิบเจ็ด สิบแปดนะครับผม ม่วนแห้งพี่น้องปีกายนี้อ่า มโนล่าเหรียญน้ำ มโนล่าเหรียญน้ำลงคลิปตอนพ่อจ๋าลูกจ๋าขึ้นเวทีให้ชม บ้างนะลูกครับผมพี่น้องพี่น้องครับผมมือใดที่บ่มีไลฟ์สดเด้อมือใดที่บ่มีไลฟ์สดนะครับผมพี่น้องฝากกดติดตามเพจศิลปินแดนเซอร์ของโรงแรมหมอลำเสียงมโนภสกรนะพี่น้องเด้อรับรองว่าได้รับชมคลิปน่ารักน่ารักทุกเพจแน่นอนนะครับผมฝากติดตามเพจลูกหลานหมอลำเสียงมโนพี่น้องเด้อขอบพระคุณทุกแรงแรงใจโอ้พุ่นพี่น้องเห็นแต่ล้างรวยๆพี่น้องมาแล้วนะครับผมน้องอาอายมาแล้วพุ่นนะ เพิ่นเขาเต้นแล้วพี่น้องพุ่นนะ เขาเต้นแล้วนะครับผมน้องอาอายเข้าไปเต้นแล้วนะครับผมอีหลาน้อยมาหอดแล้วพี่น้อง มาถึงหลังเวทีแล้วนะครับผมเดี๋ยวบ่เป็นการรบกวนให้อีหลาน้อยเพิ่นได้พักผ่อนเพิ่น เพิ่นเมื่อยการเดินทางพี่น้องนี่ครับผมอันนี้เป็นเต็นท์คอตูมพี่น้องเต็นท์คอตูมเมื่อกาตอนนี้กับ อุปกรณ์การโชว์อุปกรณ์การแสดงรวมทุกอย่างไว้ที่นี่นะครับผมกำลังจัดเตรียมมาอยู่พี่น้อง นี่นะครับผม บุรีรัมย์ค่ะครับผมเจอกันนะครับผมเจอกันได้พี่น้องเด้อนี่แหละครับผมบรรยากาศนะครับผมผ่านไปที่นะครับผมสถานที่ทำการแสดงคืนนี้ข้างข้างข้างถ้าบุญจะเป็นหนองน้ำนะพี่น้อง ข้างๆรถบัสจะเป็นหนองน้ำนะครับผมด้านฝั่งนู้น จะเป็นหนองน้ำนะครับผม จะเป็นหนองน้ำพี่น้อง ทางบริเวณด้านนู้นจะเป็นหนองน้ำนะครับผมนี่พี่น้องอันนี้ก็เป็นเต็นท์ศิลปินอันเต็นท์สามสาวนี่จะเป็นรถล่างพี่น้องก็เป็นเต็นท์ศิลปินพี่น้องอันจะเป็นรถพี่เบลธิดา รถพี่เบลธิดาอยู่ตรงนี้พี่น้องห้องพี่เบลธิดาแล้วก็จะเป็นของบอสนุในส่วนฝั่งข้างหน้านะครับผมนี่พี่น้อง บรรยากาศด้านหลังเวทีเราพี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วกลุ่มปิดเดอร์นี่พี่น้องข้างๆบริเวณเวทีจะเป็นหนองน้ำนะครับผม จะเป็นหนองน้ำพี่น้องปุ่นนะไม่หอนดอกบัวอุ้ยเจอได้ดอกบัว พี่รอแอดมินส่งลิงก์มาให้จ้าครับผมเจอกันนะครับผมรอแอดมินส่งให้ได้พี่น้องเด้อพี่น้องหลายคนที่แอดมินบ่ทันส่งนะครับผมสามารถทักหาลุงโต้งก็ได้นะครับผมลุงโต้งรับเข้ากลุ่มได้นะครับผมทักหาลุงโต้งก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้พี่น้องอันนี้จะเป็นในครัวนะครับผมเป็นครัวเสียงเป็นหัวข้อพี่น้องได้ยังกินน้อแม่ นี่
มาลาบกระดาเด้อ
รับมาหอดแล้วพี่น้อง
ลาบไม่ดวนมาหอดกระดาเด้อ่
นี นี่เด้
แม่ดวนคุณย่าของน้องอายหมอลำ
คุณย่าของน้องอาย
บ้านเกิดน้องอายแม่อำเภอโกสุมพิสัย
ครับผม ครับผม
จังหวัดมหาสารคามมื้อนี้คนที่ล้นแฟะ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 เลย
แม่แล้วคนอาจจะหล่นเลยมือนี้บ้านอีหลาน้อย
แม่ข้าวมาเด้อ
พี่อีแม่ ย่านะครับผมเฮ็ดลาบหมูมาพร้อมพี่น้องนี่ มาแต่บ้านนะครับขอบคุณย่าลำนะคร
แม่ย่าลำดัวน
บผม เมื่อเช้าเห็นแต่เพื่อนอัดคลิปเพื่อนอัดคลิปเสียงเจ้าเจ้าอยู่เมื่อเช้านี่เห็นเพื่อน
แม่น่ะยึดเสียงกันนะ
นี่ได้ยินเสียงเพื่อนอยู่นี่นี่แหละครับผมมาหอดแล้วพี่น้องลาบนะครับผมพี่น้อง
เดี๋ยวมาหาซิมจูบนก็ถึง
หมอบอกไงนึงพี่น้อง ซิมเบิ่งดูเป็นยังไงครับ
นัว
อืมพี่น้อง
ชัวครัวแม่ลำ
ชัวร์ครัวไม่ลำนี่
แซ่บอีหลีพี่น้อง
เสียไปดีพี่น้องมาหอดแล้วครับผมอนุลูกมาเอาลาบไปกินเด้อบัดเนี่ย มาเอาลาบไปกินเด้อ เออลาบมาถึงแล้วนะครับผมนี่ อ๋อนี่แม่ไฟตัวนี้แม่ไฟได้ยังกินเนาะครับบัดนี้
แซ่บอีหลี
ตามบักม่วงพี่น้อง
บักม่วงสวมเพิ่นเอามาให้
ป้าพี่น้องบักม่วงสมเนื้อบักไงพี่นา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่หยังนั่น
บักม่วง
เนี่ย
เออ
เอาบักม่วงเนี่ย
ไหน เอาหานเอา
เอามา
เอาคือกัดคือกัดจังสั้นบัดนี้ โอ้ยเป็นแต่คมข้อเถอะพี่น้อง
ตำบักม่วงไปกินกับข้าวเหนียวนี่แหม่
เป็นแต่คมข้อเถอะพี่น้องนี่แหละครับขั้วหมอลำเสียงหกแม่แชร์ให้แล้วครับขอบพระคุณแม่นะครับผมขอบพระคุณนะครับคุณแม่ นี่ ลาบมาหอดแล้วนะครับผมย่าลำทำมาให้แล้วเด้อลูกๆมาแล้วมาเฮากะ มาเอาเด้อครับผมตอนนี้กำลังลังมาเรื่อยๆพี่น้อง
เอาผู้รับ
กำลังลังมาเรื่อยๆครับพี่น้องนี่ นี่นะพี่น้องบรรยากาศครัวนะครับผมกำลังลังมาหล่อยๆอยู่พี่น้อง อบอุ่นมากพี่น้องครอบครัวเขาอบอุ่นแห้งพี่น้อง อยู่แบบครอบครัวจริงๆนะครับผมครอบครัวหมอลำเสียงผมอยู่แบบครอบครัวอีหลีพี่น้องอยู่ง่ายกินง่ายพี่น้องนะครับผมกดกับกฎระเบียบก็บ่หลายพี่น้อง กฎระเบียบก็ไม่เยอะนะครับผม จังหวะฤดูกาลนี้บ่บ่ค่อยมีผู้ใดลงพี่น้อง ผู้ที่ลงคือผู้ที่อยู่นำหมู่บ่ได้พี่น้องผู้ที่อยู่ผู้ที่อยู่นี่ก็คืออยู่แบบอยู่แบบครอบครัวพี่น้องนะครับผม อันนี้พี่โยนะครับผมสาวัตถีพี่แอนจ้าเมืองสาวัตถีจ้า คุณย่าน้องอายน่ารักครับผมมื้อนี้คุณย่าทำลาบมาด้วย นะครับผม คุณย่าทำลาบมานะครับผม น่ารัก นี่พี่น้องพี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วกลุ่มปิดเด้อครับผมอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วกลุ่มปิดนะครับผมเอาพี่น้องครับผม ตอนนี้นะครับผมก็ถึงจะถึงเวลาซ้อมแล้วพี่น้อง บาวเบิร์ดจะขอเนี่ยพี่น้องลงไหลเด้อจะได้ไปซ้อมโชว์ใหม่นะครับผมถึงเวลาแล้วพี่น้องครับผมขอบพระคุณทุกแรง support ขอบพระคุณ ทุกๆกำลังใจจากพี่น้องทางบ้าน เอฟ ซี แฟนคลับแฟนเพลงหมอลำเสียงหกแล้วก็คุณแม่ทุกๆท่านด้วยนะครับผมขอบพระคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะครับผมเจอกันใหม่ไลหน้านะครับผมพี่น้องอย่าลืมเข้ากลุ่มเด้อเมื่อแรงการติดตามรับชมคลิปท่าเพจต่างๆพี่น้องเดี๋ยวลูกหลานศิลปินจะลงคลิปลงอย่างพี่น้องในเบื้องท่าเพจเด้อพี่น้องเด้อเจอกันใหม่ไลหน้าสำหรับวันนี้บ่าวเบิร์ดนักลินแอดมินหมอลำเสียงไม่หกโลภสกร ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผมเจอกันใหม่นะครับผมคุณแม่